สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2564 พี่น้องครับเราจำเป็นต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของ covid-19 นะครับทำได้ง่ายๆ 2 อย่างครับอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรครับนะครับไม่ว่าจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่นะครับต้องช่วยกันทำครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เราจะเปิดประเทศในวัน2วันนี้นะครับต้องทำกันเป็นอย่าง เข้มแข็ง เข้มข้นนะครับมาดูครับ วันนี้นะครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 9,224 รายครับนะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ 9,091 รายจากต่างประเทศ 7 รายจากเรือนจำ 126 รายครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 1,903,165 รายนะครับ วันนี้มีผู้ที่เสียชีวิต 88 คน ทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 19,158 คนด้วยกันนะครับ วันนี้เรามี 100,132 รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม 54,000 กว่ารายโรงพยาบาลหลัก 45,000 กว่ารายครับ มาดูนะครับว่า ผู้ที่เสียชีวิต 88 คนในวันนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เหมือนกับตัวเลขเก่าๆนะครับ ทุกครั้งก็เป็นลักษณะนี้นะครับเที่ยวนี้มีชาย 38 หญิง 50 เที่ยวนี้มีหญิงมากกว่าชายนะครับ อายุตั้งแต่ 21 ปีถึง 93 ปีครับนะครับ คนที่สูงอายุครับจะเป็นคนที่เสียชีวิตมากกว่าคนที่อายุน้อยนะครับเที่ยวนี้คนอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับเสียชีวิตถึง 69% นะครับถ้าน้อยกว่า 60 ปีและมีโรคเรื้อรังเสียชีวิต 23% ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง 8% ครับ โรคเรื้อรังที่สำคัญก็คือความดันโลหิตสูง เบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคอ้วนโรคไตนะครับแล้วก็ คนที่เสียชีวิต 88 รายในวันนี้ครับติดมาจากคนรู้จัก 54 คนในครอบครัวเพียง 1 คนนะครับอาศัยในพื้นที่ 26 คนครับ นะครับ เพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดก็ยังเป็นการแพร่ระบาดจากคนสู่คนนะครับแล้วก็ติดอย่างง่ายได้นะครับ มาดูจังหวัดที่ มีผู้เสียชีวิตครับกรุงเทพมหานครมี 13 รายนะครับปริมณฑลมีเพียง 8 รายภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเพียง 4 รายภาคเหนือเหลือเพียง 5 ราย ภาคใต้ครับมี 27 รายครับส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีถึง 31 รายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนต้องช่วยกันป้องกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งป้องกันการระบาดในคนที่รู้จักคนในบ้านในครอบครัวนะครับมาดูต่อครับตัวเลขการระบาดในวันนี้ครับมีมากกว่าเมื่อวานนี้นะครับก็มีการแกว่งตัวขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิม มากขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ 256 รายด้วยกันนะครับ แล้วก็การเสียชีวิตมากกว่าเมื่อวานนี้ 24 รายครับ เป็นการเสียชีวิต 88 ราย เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ยังคงดี อยู่นะครับ คืออยู่ในระดับเดิมๆ ซึ่งไม่สูงกว่า 10,000 คน แล้วก็การเสียชีวิตไม่สูงกว่า 100 คนนะครับ มาดูครับ จังหวัดที่มีการ แพร่ระบาดนะครับ ตัวเลขวันนี้นะครับ เป็นการ แพร่ระบาดมากกว่าเมื่อวานนี้ จังหวัดที่มีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือ 67 จังหวัดกับ ภาคใต้ 4 จังหวัดชายแดนนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครกับปริมณฑล ลดลงครับนะครับ เพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดในวันนี้ส่วนใหญ่อยู่ที่ต่างจังหวัดครับ ที่เป็น 67 จังหวัดกับชายแดนภาคใต้นะครับ มาดูต่อครับ เราจะพบว่าตัวเลขของการระบาดในประเทศเรานะครับ ถ้าคิดเป็นแต่ละจังหวัดนะครับ กรุงเทพมหานครมีการระบาดมากที่สุดนะครับ คือวันนี้ลดลงมาแล้วเหลือ 700 กว่ารายนะครับ ส่วนจังหวัดที่มี 600 กว่ารายมีเพียงจังหวัดเดียว นะครับ 500 กว่ารายมี 2 จังหวัด 400 กว่ารายก็มีแค่ 2 จังหวัด 300 กว่ารายมี 1 จังหวัด ส่วนมากแล้วจะมี 100 200 กับหลักสิบกับหลักหน่วยเป็นส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ มาดูครับ แล้ววันนี้คนที่มาจากต่างประเทศนะครับ ก็มาจากอุซเบกิสถาน 1 รายนะครับ สิงคโปร์ 1 ราย เกาหลี 1 ราย ตุรกี 1 ราย และเมียนมา 3 รายครับนะครับ วันนี้เมียนมาเข้ามาช่องทางธรรมชาติทั้ง 3 รายนะครับ ส่วนอุซเบกิสถานกับสิงคโปร์อยู่ในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ มาดูต่อครับ เราทราบแล้วนะครับว่าวันนี้การแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ มาวิเคราะห์การแพร่ระบาดทั่วประเทศครับ มาดูในกราฟครับ ในกราฟเส้นตรงสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ สีแดงคือการระบาดของทั่วประเทศ เราจะเห็นนะครับว่าขาการระบาดขาขึ้นนี่เนี่ยนะครับ มันขึ้นเร็ว แต่ขาลงเนี่ยลงช้านะครับ คือกราฟเส้นตรงสีแดงอันนี้จะเห็นว่าขาลงขณะนี้เรากำลังลงอย่างช้านะครับ เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก 3 ปัจจัยครับ มาดูต่อครับ จะเห็นว่า กราฟเส้นสีเขียวเป็นกราฟของ 67 จังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ 4 จังหวัดชายแดนใต้นะครับ กราฟเส้นนี้แหละครับ เป็นกราฟที่ขณะนี้มีการลดการระบาดอย่างน้อยมากนะครับ เป็นการระบาดอย่างที่เรียกว่าคงที่ก็ยังดีที่ไม่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ คงที่นะครับ ส่วนอีกกราฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ คือกราฟเส้นสีน้ำเงินเป็นของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการลงได้อย่างสวยงามเป็นอย่างดีอีกเส้นหนึ่งครับ สีส้มของ4จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ค่อยๆสูงขึ้นแต่ขณะนี้กำลังค่อยๆลงนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟ2เส้นนี้ครับ สีส้มกับสีเขียวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ภาพรวมของประเทศ มีการชะลอการลดการระบาดลงนะครับ ก็ต้องช่วยกันในทั้ง67จังหวัดและก็จังหวัด ภาคใต้นะครับ มาดูครับมาดูเปรียบเทียบกันนะครับวันนี้จะดูในเปรียบเทียบในภาคต่างๆจะเห็นว่าจังหวัดในภาคใต้ครับจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในรายจังหวัดมากกว่าภาคอื่นๆนะครับโดยมาดูครับมาดู10จังหวัดแรกที่มีผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดนะครับจะเห็นว่าอันดับ1แน่นอนครับกรุงเทพมหานคร700กว่ารายนะครับ ในจำนวน10อันดับนี้เนี่ยมีภาคใต้เข้ามาถึง5จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยครับว่าปัตตานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลานราธิวาสนะครับโดยปัตตานีมีมากที่สุดครับ600กว่ารายนครศรีธรรมราชสงขลา500กว่ารายยะลา400กว่ารายนราธิวาส200กว่ารายครับนะครับในจังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่ภาคใต้นะครับที่มีการระบาดมากก็คือเชียงใหม่ชลบุรีตากประจวบนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดเหล่านี้ก็ที่มีมากๆนี่แหละครับต้องมาช่วยกันทำให้มันลดลงนะครับแต่ยังดีครับที่ว่าขณะนี้แนวโน้มผู้ติดเชื้อรุนแรงนี่มันลดลงนะครับแต่ว่าอัตราการตายก็ ค่อนข้างที่จะ คงที่นะครับคือขึ้นขึ้นลงลงนะครับอย่าง คงที่นะครับมาดูต่อครับกรุงเทพมหานครและภูเก็ตซึ่งเป็นจังหวัดนำร่องในการท่องเที่ยวที่สำคัญครับมีการระบาดลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างดีครับนะครับส่วนการฉีดวัคซีนทั่วประเทศนะครับขณะนี้ได้เพิ่มมากอย่างรวดเร็วนะครับ1เข็มได้แล้ว 58.2% 2 เข็มได้ 42.2% นะครับก็คาดว่าในปลายปีนี้คงจะสูงกว่านี้อีกเยอะนะครับส่วนกรุงเทพมหานครนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ1เข็มได้ 109% 2 เข็มได้ 78.4% นะครับส่วนเด็กครับ เด็กอายุ 12-17 ปีนะครับฉีดไปแล้ว 75.33% เพราะฉะนั้นตัวเลขมากพอครับที่จะเปิดเรียนในชั้นเรียนทั่วประเทศได้แล้วนะครับสำหรับเด็กเรียนชั้นมัธยมครับนะครับก็คงจะเปิด1พฤศจิกายนนี้นะครับ ส่วนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับได้มีการลงทะเบียนนะครับได้มีการบริการประชาชนทั่วไปครับสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีน Sinovac กับไซโนฟาร์มที่ครบ2เข็มแล้วนะครับในเดือนกรกฎาคมครับได้ให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่30ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้ในวันที่1ถึงที่5กับ15ถึง19พฤศจิกายนครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับเป้าหมายต่างๆก็ได้เริ่มมีเป้าหมายที่มีการฉีดวัคซีนได้มากได้ตามเป้าหมายนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรียนให้ทราบแล้วในเดือนนี้ต้องการให้ได้เป้าหมายคือทุกจังหวัดให้ได้อย่างน้อย 50% ในเข็มแรกเพราะนั้นวันนี้ได้หมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางจังหวัดครับซึ่งมีความสำคัญต่างๆนะครับซึ่งเราได้กำหนดว่าจะต้องฉีดให้ครบ ขนาดนั้นขนาดนี้ขนาดนี้ก็จวนจะได้ครบแล้วนะครับมาดูต่อครับเราจะมีการเปิดประเทศในวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้แบ่งพื้นที่ของประเทศไทย เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับโดยเราได้มีการเพิ่ม พื้นที่ที่เป็นสีเหลืองกับสีฟ้านะครับซึ่งอันนี้จะเป็น พื้นที่นำร่องในการท่องเที่ยวนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาครับส่วนพื้นที่สีแดงเข้มเราจะมีการลดจังหวัดลงนะครับจาก20 กว่าจังหวัดจะเหลือเพียง7จังหวัดเท่านั้นซึ่งเป็น7จังหวัดที่ยังมีการแพร่ระบาดระดับสูงอยู่ก็ได้แก่จังหวัดชายแดนใต้นะครับนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดตากกับจันทบุรีนะครับตรงนี้ยังคงเข้มข้นได้มาตรการเดิมมีทั้งเคอร์ฟิวมีทั้งมาตรการต่างๆที่เข้มเหมือนเดิมนะครับส่วนพื้นที่สีเหลืองกับสีฟ้านี้เนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจะมีการผ่อนคลายเป็นอย่างมากและดำเนินการเกือบจะเป็นปกติเลยยังคงมีไว้ซึ่ง การป้องกันระดับบุคคลกับระดับองค์กรเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็จะผ่อนคลายมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อจะมีการเปิดประเทศ1พฤศจิกายนนี้จะเห็นว่าเราแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็จังหวัดไหนมีการผ่อนคลายมากโอกาสที่จะติดเชื้อก็มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องฉีดวัคซีนให้ครบ แล้วก็มีมาตรการป้องกันเสริมด้วยนะครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างกันให้ดีครับนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับจะมี2ขั้วคือขั้วแรก สีแดงเข้ม นะครับสีแดงเข้มก็คือพื้นที่ที่จะมีเคอร์ฟิวอยู่ยังมีมาตรการต่างๆอย่างเต็มที่อยู่ อีกพื้นที่หนึ่งอีกขั้วหนึ่งคือพื้นที่สีเขียวไม่ใช่สีเขียวครับสีเหลืองกับสีฟ้าจะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเป็นอย่างมากนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศจะอยู่ตรงกลางครับคือสีแดงกับสีส้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นการผ่อนคลายระดับ กึ่งกลางระหว่างทั้งสองขั้วนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ร้านสะดวกซื้อตลาดนัด พื้นที่ เปิดได้ตามปกติยกเว้นสีแดงเข้มเท่านั้นนะครับร้านสรรพสินค้าก็เช่นเดียวกันครับ สีเขียว สีฟ้านะครับสีฟ้าสีเหลืองเปิดได้ตามปกตินะครับพื้นที่อื่นก็ลดหลั่นกันตามลงไปนะครับร้านอาหารก็เช่นเดียวกันครับนะครับ สีฟ้ากับสีเหลืองเปิดได้ตามปกติครับนะครับแล้วก็การประชุมจัดแสดงนิทรรศการครับ สีฟ้าสีเหลืองจัดได้ ตามความเหมาะสมเห็นไหมครับว่ามีการผ่อนคลายมากทีเดียวนะครับโรงภาพยนตร์ก็เช่นเดียวกันนะครับมาดูกันต่อครับ ในด้านนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศครับเราจะมี2กลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มกักตัวกับกลุ่มไม่กักตัวนะครับกลุ่มที่กักตัวนี้เนี่ยคือมาจากที่ไหนก็ได้นะครับเข้ามาทางบกทางน้ำทางอากาศทางไหนก็ได้นะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยถ้ามีการฉีดวัคซีนครบจะกักตัว7วัน ถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบนะครับเข้ามาก็จะกักตัว10วันกับ14วันนะครับกักตัว10วันถ้าเข้ามาทางอากาศทางน้ำ14วันถ้าเข้ามาทางบกนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับนี่กักตัวเป็นปกติเลย จากที่ไหนก็ได้เข้ามาจะกักตัวนะครับ ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนครบหรือไม่ครบนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าจะไม่กักตัวมี2แบบครับแบบแรกคือ เข้ามาแล้วนะครับก็จะไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับแต่อันนี้เราจะจำกัดประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยที่ไม่กักตัวนี้จะต้องฉีดวัคซีนครบแล้วก็มีการตรวจเชื้อก่อนและเข้ามาก่อนเข้ามาและเข้ามาไม่พบเชื้อนะครับ ก็แบ่งเป็น2ประเภทประเภทแรกคือประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ เข้ามาแล้วก็ไปที่ไหนก็ได้นะครับอีกประเภทหนึ่ง เป็นประเทศที่ประเทศไหนก็ได้นะครับแต่เข้ามาแล้วจะต้องเข้าไปในพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว7วันก่อน ถ้า7วันแล้วไม่พบเชื้อจึงจะไปพื้นที่อื่นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นครับเราก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามาถึง3แบบอย่างที่กล่าวมาสักครู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ1พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับพี่น้องใครไม่ฉีดวัคซีนต้องไปฉีดซะนะครับการแพร่ระบาดของเชื้ออาจจะมีมากขึ้นแต่พี่น้องก็ต้องช่วยกันป้องกันมากขึ้นด้วยนะครับทั้งมาตรการส่วนบุคคลและมาตรการระดับองค์กรนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับขณะนี้เป็นเทศกาลกฐินนะครับ ขอเน้นย้ำเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและการล้างมือครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็จะขอสรุปสถานการณ์ในประเทศว่าการระบาดในวันนี้มีการแกว่งตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น256รายจากเมื่อวานนี้ทำให้ยอดติดเชื้อ 9,224 รายครับผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น24คนทำให้มียอดผู้เสียชีวิต88คนนะครับตัวเลขก็ยังดีอยู่นะครับผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นไม่เกิน 10,000 นะครับผู้ที่เสียชีวิตไม่เกิน100นะครับ ก็ วันนี้ครับภาพรวมของการระบาดในประเทศนะครับยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะคงที่นะครับและก็ลดระดับลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับซึ่งต่างจากประเทศอื่นๆในอาเซียนครับซึ่งลดลงอย่างต่อเนื่องยกเว้นสิงคโปร์ครับมีประเทศเดียวที่มีเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนครับต้องช่วยกันเข้มงวดในการมาตรการป้องกันมากขึ้นนะครับทั้งขณะนี้และทั้งหลังจาก1พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ การระบาดในวันนี้ครับส่วนใหญ่ก็ที่เห็นระบาดเพิ่มขึ้นนี้จะมาจาก67จังหวัด ต่างจังหวัด67จังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและ4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ กับ4จังหวัดชายแดนใต้ครับนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลนะครับการระบาดลดลงครับนะครับ แนวโน้มการระบาดยังคงเหมือนเดิมครับซึ่งเกิดจาก3พื้นที่คือพื้นที่แรกคือ61จังหวัดที่ไม่รวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็4จังหวัดชายแดนใต้นะครับมีการระบาดระดับทรงตัวนะครับมีการลดการระบาดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับอันนี้แหละครับเป็นพื้นที่หลักนะครับที่ทำให้เกิดภาพรวมของประเทศที่ไม่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็4จังหวัดชายแดนใต้ครับที่ยังมีการระบาดสูงขึ้นนะครับแต่ว่าสูงระดับไม่มากนักแต่ขณะนี้เริ่มทรงตัวแล้วนะครับส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับได้ลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างดีครับนะครับเพราะฉะนั้น ปัจจัยจากต่างจังหวัด 67 จังหวัด ร่วมกับ 4 จังหวัดชายแดนใต้ครับ จึงเป็นปัจจัยสำคัญของภาพรวมการระบาดของประเทศในวันนี้นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบการระบาดในภาคต่างๆของประเทศนะครับ ภาคใต้ครับ จะมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่รายจังหวัดมากกว่าภาคอื่นๆนะครับ โดยถ้าเรามาดูใน 10 อันดับแรกของการระบาดในประเทศครับ จะเห็นว่ามีภาคใต้อยู่ 5-6 จังหวัดในแต่ละวันนะครับ เพราะฉะนั้นครับ การควบคุมการระบาดในภาคใต้จึงมีความสำคัญนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่ภาคใต้ก็จะมีเพียงไม่กี่จังหวัดครับ เช่นเชียงใหม่นะครับ ตาก ชลบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จันทบุรีครับนะครับ การฉีดวัคซีนครับ จึงมีความสำคัญในการลดการระบาด และพี่น้องคนไทยครับ พี่น้องเราต้องช่วยกันลดการระบาด ให้ดีขึ้นนะครับ นอกเหนือจากการฉีดวัคซีน ถ้าเราได้เข้มงวดในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันส่วนบุคคลและองค์กรนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง ถ้าเราจะเปิดประเทศในวัน 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ เราต้องเข้มงวดมากขึ้นนะครับ กรุงเทพมหานครและภูเก็ตครับ เป็นพื้นที่สำคัญในการเปิดประเทศนะครับ ได้มีการลดการระบาดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ การฉีดวัคซีนทั้งประเทศ เข็มที่ 1 ฉีดได้ 58.2% เข็มที่ 2 ได้ 42.2% ครับ คาดว่าในปลายปีครับ เข็ม 1 ครับ น่าจะเป็นการแก้ปัญหาการระบาดได้ดี ถ้าไม่มีสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่รุนแรงกว่าสายพันธุ์เดลต้าในเวลานี้นะครับ แล้วก็เด็กนักเรียนอายุ 12-17 ปีครับ ขณะนี้ฉีดวัคซีนไปได้แล้วถึง 75.33% นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนมากพอที่จะให้เข้าเรียนในชั้นเรียนได้นะครับ แต่ก็ต้องมีมาตรการป้องกันควบคู่ไปด้วยนะครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ จะฉีดวัคซีนเข็ม 3 ให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ได้ฉีดวัคซีน Sinovac หรือไซโนฟาร์มครบ 2 เข็มแล้วในเดือนกรกฎาคมครับ โดยเริ่มลงทะเบียน 30 ตุลาคมเป็นต้นไป แล้วก็จะฉีดในวันที่ 1-5 และก็ 15-19 พฤศจิกายนนะครับ การเปิดประเทศ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ได้กำหนดพื้นที่สีเหลืองและสีฟ้าเพิ่มจากเดิมนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการนำร่องการท่องเที่ยว และมีการผ่อนคลายที่จะมีความเป็นอยู่เกือบปกตินะครับ แต่ยังคงมาตรการป้องกันการระบาดทั้งระดับบุคคลและองค์กรนะครับ ส่วนพื้นที่สีแดงเข้มครับ ที่มาตรการสูงสุดยังคงมีและยังคงมีเคอร์ฟิวแต่ได้ลดจังหวัดลงเหลือเพียง 7 จังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ยังมีการแพร่ระบาดระดับสูงอยู่นะครับ ด้าน จังหวัดพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศครับ จะเป็นพื้นที่สีแดงกับสีส้มนะครับ ซึ่งยังคงมีมาตรการที่มีความเข้มข้นอยู่ระหว่างพื้นที่สีแดงกับพื้นที่สีฟ้านะครับ ในการเปิดประเทศครับ คนต่างชาติที่จะเข้าประเทศไทยนะครับ มีทั้งกักตัวและไม่กักตัวนะครับ ประเภทไม่กักตัวจะต้องมีการฉีดวัคซีนครบ แล้วก็ตรวจไม่พบเชื้อก่อนเข้าประเทศและเมื่อเข้าถึงประเทศแล้วนะครับ แบ่งเป็น2แบบครับ แบบที่เข้ามาและเดินทางไปทุกที่ในประเทศไทยได้ จะต้องมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ ซึ่งเรากำหนดในระยะแรกนี้ให้มี 45 ประเทศ แล้วก็ 1 เขตปกครองพิเศษคือฮ่องกงนะครับ อีกแบบหนึ่งครับ จะไม่กำหนดประเทศครับ แต่จะต้องเข้ามาในพื้นที่ ที่นำร่องในการท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดเหล่านี้เข้ามาอย่างน้อย 7 วันครับจากนั้น 7 วันแล้วไม่พบเชื้อจึงเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยได้นะครับส่วนแบบกักตัวนี้จะไม่จำกัดประเทศเลยนะครับแล้วก็ถ้าฉีดวัคซีนครบจะกักตัว 7 วัน ถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบหรือไม่ฉีดวัคซีนนะครับก็จะกักตัว 10 วันถ้าเดินทางมาทางอากาศและทางน้ำกักตัว 14 วันถ้าเดินทางทางบกครับนะครับในการทอดกฐินปีนี้นะครับขอเน้นย้ำพี่น้องคนไทยทุกคนครับเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยที่พี่น้องก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง รวมกันล้างมือบ่อยๆครับ ติดตามมาต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ